ทุกคนวันนี้นะคะจะอยู่ในครัวแบบจริงจังเลยว่าจะมาทำส้มตำหมูทอด เริ่มจากว่าเรา work from home กันมายาวนานมากนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มเบื่อและอยากหาอะไรแซ่บๆกินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการไปทอดหมูดีกว่า ไปทอดหมูกันเลยค่ะ นี่ ทำแป้งทอดหมูก่อนเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะเอาหมูที่เราหมักแล้วนะคะ ลงไป ชุบแป้งทอด นี่เลย คลุกให้ทั่วเลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปตั้งเตากันเลย นี่เอาไปทอดนะ ตั้งเตาเลยจ้า ปึ้ง อยากให้ได้ยินเสียง นี่ ทอดทีละ3แล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงดีกว่า นี่ทุกคนได้แล้ว เราก็จะคีบน้องขึ้นเลยนะคะ ทอดจนเป็นสีเหลืองกรอบอย่างนี้เลยนี่ นี่ นี่อุ๊ย แบบนี้ เอาขึ้นได้เลยนะคะ ทำหมูอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูกรอบ ซึ่งไม่รู้ว่าจะ กรอบไหม ลองดูนะคะ หมูอันนี้จูเอาไปลงหม้ออบลมร้อนมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาแห้งแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะเป็นหมูกรอบให้ มา เทียมลงไปเลย พริกแห้ง เราจะต่อด้วย น้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ปรุงรสตามใจที่ ทุกคนชอบเลยจ้ะ
นี่เราก็ใส่มะเขือลงไป ตำด้วยกันเลยนะคะ ให้มะเขือละเอียดนิดนึงเพราะว่าเป็นคนชอบกินเละๆ ต่อไป ใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ ตำให้น้ำมะเขือเทศมันออกมานิดนึง บีบมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำปลาจ้า ใส่นิดหน่อยพอนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะมีน้ำปลาร้าอีก ไป พระเอกของเรา ปลาร้าลงไปเลยจ้า ใส่เส้นลงไปเลย โอเคนี่ เอาโต เสร็จแล้วทุกคน มาหั่นหมูกรอบกันทุกคนจะได้ฟังเสียงกรอบ กรอบมาก มา
ทุกคนนี่ จะชิมให้ดูว่ากรอบไหม หมูเลย นี่ทุกคนแปะด้วยเส้นขนมจีนไปเลย โอ้ ดิชนะคะ กินคู่กับแรดิช ไปเสร็จแล้ว
แม่แม่
เร็วเสร็จแล้ว
ลูก
นี่ชิมกันเลย อร่อย กินกับเส้นขนมจีน อันนี้หมูกรอบที่เราทอดไว้ตอนแรกนะคะ อร่อยอ่ะ